สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านทุกคนเพื่อนๆชาว YouTube เพื่อนเก่าเพื่อนใหม่นะคะ มาพบกับพี่ณีไลฟ์สไตล์ ของค่ำคืน เพราะว่าวันนี้ <laughs> มัน ฝนตกแดดออกฝนตกแดดออกตะวันเดี๋ยวมันไม่มีตะวันนะแต่มันจะมีแสง พอไอ้เราก็เออจะจะลุกขึ้นมา เออ พูดมาคุยเนาะ พอเสร็จ ก็ เออมีแดดรีบไปแต่งตัว พอแต่งตัวเสร็จ ไอ้เราก็ แดดก็หุบ <laughs> แดดก็หุบตอนนี้ก็เลยมานั่งคิดว่าเออมันก็จะมีแดดโผล่ส่งเข้ามา หาฟันปลอมไม่เจอ เพราะว่าแต่งตัวเสร็จแล้วค่อยไปใส่ฟันปลอมคำหาฟันปลอมนะคะ หาฟันหาไม่เจอเอ๊ะไปถอดไปไหน <laughs> ฟันฟันหายไปไหนถามลูกเนาะ เห็นถามลีโอเห็นฟันแม่ไหม ลีโอ <laughs> ไม่รู้เหรอ ไอ้เราก็นึกนะเอ๊ะไปถอดไว้ไหนเนาะ ไอ้เราก็เออปกติจะอาศัยแก้วเอาไว้เนาะถอด ตอนนอนหรือว่าอยู่บ้านไม่ได้ไปไหนก็จะถอดใส่แก้วเอาไว้ แล้วตอนนี้เรามานึกขึ้นได้ว่า <laughs> เรา ตอนนอน แล้วเราเออเหนื่อยมากเนาะไม่อยากลุก ก็เลยถอดเอาวางไว้ตรงโต๊ะนะโต๊ะข้างๆแล้วตอนนี้เออเราลืมเราลืมเราก็รื้อผ้ารื้ออะไรมากองทับ <laughs> กองทับเอาไว้นะเพราะว่าพี่นีพี่นีเออเออจะเก็บเสื้อหนาวลงข้างล่างแล้วก็จะเอาเสื้อผ้าหน้าหนาวขึ้นมา เออรื้อๆว่าเราจะใส่ชุดไหนไปอย่างไงจะกลางวันกลางคืนจะออกอย่างไงเพราะว่า ตู้มันเล็กแล้วทีนี้ก็พอ เราอะจัดจัดเอาไว้แต่เพียงแต่ว่าเรา เราเออ จัด มันจัดก็จัดดีแต่พอเราจะหาเสื้อผ้าใส่มันหาไม่ได้มันเยอะมันแน่น เราก็เลยกะว่าเราอันไหนที่เราเออเออไม่ค่อยใส่เราก็จะพับพับไว้ อันไหนที่เราเออ ใส่ ที่ว่ามันใส่ไม้แขวนเสื้อไว้ <laughs> ก็เลยหาฟันปลอมทั้งวันนะวันนี้พอไปเจอเออ เออนึกนึกเนาะก็รื้อผ้าค่อยๆเอาออกมาทีละตัวไปเจอดีใจดีใจแล้วก็ คิดว่าตัวเองจะต้องไปหายนะคะคิดว่ามันลงขยะหรือมันไปไหนหรือว่าเราลืมอะสั่งที่มูกเราเอาทิ้งในเอ่อในขยะอะไรอย่างนี้นะ ก็เลย พอเจอดีใจนะดีใจฟันไม่หลอนะคะไม่งั้นก็ต้องไปสั่ง อีกก็เสียเงินอีกแล้วก็เสียเวลาแล้วก็ต้องฟันหลออยู่ <laughs> เพราะอาทิตย์หน้ามันจะเป็นอาทิตย์ที่สำคัญเนาะ อันนี้เราก็มาคุยกันเรื่องข่าวดีเนาะข่าวดีคือลูกชาย คนเล็กเขาได้บรรจุงานเขาได้ทำงานแล้วก็มีเงินเดือน โอเคนะคะเราก็ พูดคุยกันเนาะ ลูกก็บอกว่าเดี๋ยวทำงานสักสามสี่เดือนห้าเดือนก็จะขยับขยายคือเขาอยาก ไปใช้ชีวิตข้างนอกนะ <laughs> มาม่าจะอยู่ยังไงอะไรเงี้ยเขาก็ ถามน้องพี่ดีก็ ดีใจนะที่ลูกได้งานเนาะแล้วก็มีเงินเดือนระดับโอเค แต่แต่ ใจเราก็ไม่ดีตรงที่ว่า ตลอดชีวิตเนี่ยเราจะอยู่ กับลูกนะ อยู่กันสองแม่ลูก <laughs> แต่พอเออ รู้ว่าลูกเออเขามีงานมีการเขาโตแล้วเขาก็ต้องขยับขยายไปอยู่ของเขา ไอคนที่เป็นแม่ก็ ใจวัม วัม คิดเนาะอันนี้พี่นีอยากจะมาคุยถึงเออ เรื่องเด็กนะคะเรื่องแม่เลี้ยงเดี่ยวที่เลี้ยงลูกคนเดียว แล้วเออ ผ่านด่านยังไงเนาะแล้วก็จะผ่านแต่ละขั้นตอนนะมัน เรามาคิดแล้วเรามีความอดทนนะต้องมีความอดทนสูงนะแล้วแต่ลูกของเราจะ มาในลักษณะไหนเนาะเด็กบางคนนี่เขาก็จะ จบการศึกษา แล้วเขาก็จะ ไปหาฝึกงานแล้วก็เขาก็เรียนฝึกงานจนจบแล้วเขาก็ ถ้าเขาไม่ชอบสายอาชีพนี้เขาก็ฝืนทนทำไปแล้วเขาก็จะหา ที่เรียนฝึกงานฝึกของเรียนนะส่งตัวเขาเรียนนะในด้านกีฬาด้านอะไรของเขาคือส่งตัวทำงานส่งตัวเขาเรียนนะ ทำงานเออเรียนไปด้วยแล้วช่วงภาคค่ำภาคมีเวลาวัน เสาร์อาทิตย์วันหยุดอะไรเงี้ยเขาก็จะไปหานะถ้าเด็กนะเหมือนเจ้ายันเนาะเหมือนลูกคนโตเขาทำ ก็เด็กแบบนี้ก็มีเยอะบางคนเขาก็ ให้ลูกเข้าไปทำงานด้วยแล้วก็เรียนสายอาชีพที่เขาชอบด้วยมันก็เออเด็กสมองเขาก็จะไปเร็วมันก็จะไปเร็วเนาะอันนี้เออ ถ้าเด็กไปเร็วเนาะเราก็ต้องทำใจว่าเออลูกเราจะก้าวหน้าเออเขาก็เด็กโตเขาก็จะต้อง แยกย้ายมันก็ต้องเป็นธรรมดาแต่ แต่นางแม่นะนางแม่คนนี้เนาะ ก็อยู่กับลูกเนาะมาตลอดนะแล้วตอนนี้เออเออก็เหมือนผูกพันเนาะเหมือนผูกพันแล้วทำอะไรก็ไม่เป็น คือแบ่งปันกันเนาะเราก็มีหน้าที่ทำกับข้าว ซักผ้าทำอะไรไว้รอลูกให้ลูกลูกชอบกินอะไรก็เราก็จะ ทำนะแล้วก็เออมีอะไรก็เรารู้ว่ามีอะไรเราก็ต้องทำให้ลูกกินเนาะอันนี้เราก็ ต้อง เตรียมพร้อมนะว่าโอเค เขาอายุยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดเขาก็จะต้อง โยกย้าย ไปอยู่ส่วนตัวของเขาเนาะเขาก็จะมาอยู่กับแม่ตลอดก็ไม่ได้เนาะอันนี้ก็ต้องเตรียมพร้อม ในความเป็นแม่และอีกอย่างหนึ่งเออ เราจะพูดยังไงล่ะก็ อย่าง ฝ่าจะผ่านด่านของการเป็นแม่คนมันเออเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวเนาะมันก็ไม่ใช่ ง่ายๆแค่อย่างเพื่อน เพื่อน ที่เห็นเห็นเนาะเขา มีงานทำดีแล้วเขาเออ เขาเลี้ยงลูกคนเดียวนะเขาเลี้ยงลูกคนเดียวแล้วลูกเขาก็ พอโตหน่อยโตหน่อยลูกเขาก็ขยับขยายไป เขาก็บอกเขาเออเออเหงาเนาะเขาเศร้าเขาร้องไห้เขาคิดถึงลูกเขาเนาะ แล้วตอนนี้ใหม่ๆลูกก็ย้ายไปแล้วก็เออก็ยัง มาหาเที่ยวหากันนะ พอสักพักหนึ่งลูกก็ห่างเนาะห่างๆไป แม่ก็เหงา แม่ก็เหงาก็เลยบอกว่าเออ ฉันฉันก็จะต้อง ฉันก็จะต้องเตรียมตัวเหงา ยังลูกยังอยู่ในบ้านนะเราคิดมากไปแล้วนะเหงาเนาะ มันเว้งว้างไปเลยเนาะเออ เออเวลา ลูกไปเที่ยวเนี่ยอาทิตย์หนึ่งหรือ เออห้าหกวันอะไรเงี้ยอาทิตย์หนึ่งเนี่ยแบบบางทีก็ไปเล่นดนตรีไปร้องเพลงไปอะไรเงี้ย เรารู้เออเขาไปร้องเพลงเดี๋ยว ได้ถึงวันก็นับวันนะ ลูกจะกลับวันนี้วันนี้เรารู้ใช่ไหม แต่ตอนนี้ถ้าลูกเราย้ายบ้าน ตอนนี้อีกแม่ก็ต้องเดินหมุนอยู่คนเดียวเนาะอันนี้เราอยู่ในต่างแดนนี่ บางครั้งเราก็จะต้อง ต้องเอ่อเตรียมใจแต่เราก็ดีใจว่าลูกเรา ได้ พบความสำเร็จได้ มีงานมีการทำ <laughs> ก็เลย ก็เลย เดินใจวัมวัมวัม คิดไปเนาะ แล้วเราจะมาเดินหมุนอยู่ยังไงคนเดียวแบบว่า หน้าหนาวมันยาวนะคะอยู่ต่างประเทศ แล้วสุขภาพร่างกายเราก็ไม่ค่อยค่อยแข็งแรงแล้วคือว่า เออจะไปตรงไหนไปไหน อันนี้ก็คือว่าเวลานี้นะที่มีชีวิตอยู่แบบดีๆมีมันไม่ใช่ชีวิตมีดีๆชีวิตที่มีกำลังมีพลังเนาะก็เพราะว่า เรายังมีลูก อยู่ข้างๆเราเนาะอยู่ตรงนี้เนาะ เออแต่ลูกเขาย้ายบ้านไปเขาก็อยู่ไม่ไกลเราเนาะแต่ว่าเมืองนอกเนี่ยเขาจะอยู่ใครอยู่มัน ไม่ว่าแม่จะไปหาลูก หรือลูกจะมาหาแม่เราต้องโทรศัพท์นัดกันนะเธออยู่บ้านไหมเธอนู่นไหมแล้วอย่างเราจะไปวุ่นวายในบ้านเขาก็ไม่ได้เนาะเราเขาก็อยู่ของเขาเขาก็ไปมีจะไปมีชีวิตของเขาเนาะแล้วถ้าเขามีชีวิตเขาก็อาจจะมีแฟนมีอะไรของเขาเนาะเรา ถึงจะอยู่ตัวคนเดียวเราก็ไปอยู่ในบ้านเขาไม่ได้ แต่ว่าบ้านเราเนี่ยเขาเคยอยู่เคยอะไรก็ให้ลูกมา ให้ลูกมาได้นะแต่ว่าถ้าเขาเขาย้ายบ้านแล้วเขาก็อยากอยู่บ้านเขาเนาะอืมก็ก็ก็คิดเราก็ ทั้งดีใจเนาะเราก็ต้องทำใจเตรียมใจเนี่ยก็คำว่าเป็น แม่ <laughs> มีความสุขตรงลูกจะพบความสำเร็จนะคะตรงที่ว่ามีงานมีการทำ วันที่แม่รอคอยนะก็คือรอคอยให้ลูกพบความสำเร็จในชีวิต แล้วก็เราก็อยู่ข้างๆเขาเนาะคอย คอยพูดคอยให้กำลังใจคอยนู่นคอยนี่คอยอะไรเงี้ยแบบ ประงบประหงมลูกเนาะเพราะว่าลูกก็ไม่ค่อยแข็งแรง ลูกคนเล็กเขาก็เป็น อาการโรคซึมเศร้าโรคอะไรของเด็กเนาะก็ เขาก็มีอะไรของเขาฝ่าจะผ่านมาได้ <laughs> ฝ่าจะลูกจะรักษาตัวฝ่าเออเขาเขาไปเล่นดนตรีฝ่าเขาจะ ก้าวมาทีละขั้นนะแม่ก็ สำลักน้ำนะสำลักเฮือกเฮือกเฮือกหายใจ กัดฟันนะกัดฟัน กัดฟันเนาะ คนเป็นแม่มันจะมีจิตอ่อนแอนะจิตทั้งแข็งทั้งอ่อนแอนะแบบพลังต้องมีพลังก็เลยว่า พลัง <laughs> เราก็ต้องสู้นะเราก็ต้องรับ ต้องรับ รับ รับเนาะ ตอนนี้เราก็ต้องเตรียมว่าอีก สี่ห้าเดือนหรือหกเดือนก็ยังมีเวลาเนาะ ก็เตรียมมาแหละว่าปีหน้านะลูกก็ต้องย้ายบ้านนะเขาก็จะไปอยู่ของเขาแต่ก็คงจะอยู่บริเวณเนี้ยหาบ้านอยู่แถวๆเนี้ยคงไม่ไกลจากกันแต่เพียงว่ามันอยู่คนละบ้านแล้วเราจะไปหากันมันก็จะไปวิ่งหากันเดินหากันมันก็ลำบาก เพราะเขาก็จะไปมีชีวิตของเขา อย่างนี้นี่เขาเขาไปไหนเขาก็ เล่นดนตรี ไปทำงานหรือไปอะไรเขากลับมาเราก็รู้ว่าเออ ลูกกลับบ้านเออเราทำกับข้าวเอาไว้ลูกก็ต้องมากินลูกชอบอะไรแม่ก็เออจะทำอย่างนั้นเออบางทีเนี่ย แล้วเออลูกเขาจะชอบกินอาหารกินเก่งเนาะพี่นีก็จะทำเออ ไม่ต้องทำอะไรอ่ะ เออซักผ้ารีดผ้า ทำกับข้าว <laughs> ให้ลูก <laughs> ให้ลูกกินเนาะ นี่นี่ลูกคนโตอ่ะน้องยันอ่ะถ้าเกิดว่าเขา เขาเลิกงานนะสามทุ่ม ครึ่งมาถึงก็สี่ทุ่ม ก็โทรเรียกเขาบอกว่ามาเอากับข้าว เออเออกินข้าวเย็นหรือยังอะไรเงี้ยเอาเอาไปแล้วก็เอาห่อไปกินตอนเที่ยงหรืออะไรอย่างงี้เนาะ เขาก็ดีใจแต่เขาบางทีเขาลืมเขาถึงบ้านก็เลยอะไรอย่างเงี้ยไปถึงบ้านแล้วเขาเขาก็ไม่อยากออกมาละอะไร อย่างเงี้ยต้อง มันความเป็นแม่ก็นั่งมองทางนะโอ้ย ลูกไม้ยังลูกไม้ยังไม่อยากโทร ไม่อยากโทรรบกวนเอาไปเลยสี่ทุ่มโทรเอามามาถึงบ้านขอโทษขอโทษ นี่แหละการที่ว่าเราอยู่คนละบ้าน อันนี้มาพูดมาคุยว่า ชีวิต ถ้าสมมติว่าเรามีคู่เนาะมีคู่ชีวิตนะมีอยู่ผัวเมีย แล้วลูกเออแยกแยกบ้าน เราก็อยู่ตามภาษาแก่นะเท่าเนาะ แต่ ตัวคนเดียวเนาะ <laughs> ตัวคนเดียวแล้วแล้วเออ เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวเนาะ ตอนนี้คอยดูเดินเหงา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 เดินเหงา <laughs> วันเวลามันจะผ่านไปไม่รู้จะไปเดินยังไงเนาะไม่รู้ ก็ยังนึก ก็ต้องเตรียม ใจนะเตรียมตัว <sighs> ทั้งดีใจ แล้วก็ทั้ง ทั้ง อ้างว้างเลยเว้งว้างเนี่ยคน เอ้ย ก็เราเราก็ไม่คิดนะถ้าสมมติว่าลูกอยู่ในบ้านเราออกบ้าน <laughs> เราออกบ้านเนี่ยสมมติว่าเราออกบ้านไปอยู่ ลูกเขาก็จะดีใจเขาจะได้มีสถานที่เนาะเขาจะได้ไม่ต้องออกไปหาบ้านหาอะไรเพราะว่าหลังบ้านหลังนี้เด็กเขาจะชอบเนาะว่าเขาโตมาตรงนี้แล้ว มันดีเนาะมันดีตรงเนี้ยพอเขาอยู่นานแล้วเขาก็โตมาตรงนี้เขาก็จะชินสมมติว่าเออลูกเอ้ยแม่แม่เออเออออกบ้านแล้วนะออกเรือนแล้วนะแม่จะออกเรือนไปอยู่ กับผู้ชายเนาะ ลูกเขาก็คงจะแปลกใจเขาก็คงจะเหงาเพราะว่ามีแม่ทำอะไรให้หมดแต่ว่าส่วนหนึ่งลูกเขาก็จะดีใจมันจะได้มีสถานที่เวลาเพื่อนฝูงมาเขาก็จะได้เออมีที่มีทางอะไรเนาะเขาว่าเขาไม่ต้องไปโยกย้าย มันก็คงจะเป็นอีกอย่างเนาะ เฮ้ย บางครั้ง เนี่ยพูดไปใจมันก็บ้า พูดไปใจมันก็บ้า เดี๋ยวพี่นีจะมาคุย คลิปหน้าถึง พ่อแม่ทำร้ายฉันนะคะการเลี้ยงลูกนะคะการที่ว่าเออ เลี้ยงลูกไม่โตนะคะเราก็ทำยังไงนะว่าเออเด็กแอนตี้พ่อแม่เด็กเออ ลงโทษพ่อแม่ว่า ทำไมฉันเป็นอย่างนี้ เพราะว่ามาจากพวกเธอเธอนั่นแหละคือลูกเออ เออ ว่าทำไมชีวิตของเขาวันนี้ เป็นอย่างนี้ก็เพราะว่าพวกเธออันนี้ไม่ดีนะคะอันนี้ไม่ดีอันนี้คือเด็กเอ่อกำลังเดินทางผิดนะคะกำลังแอนตี้พ่อแม่นะคะก็คือว่าสิ่งที่พี่นีดีใจคือเราผ่านนะเราผ่านด่านคือคำว่า อย่าเอาพ่อแม่มาลงโทษนะคะ คือพ่อจะเป็นยังไงแม่จะเป็นไงคือ สิ่งมันจะเป็นอยู่ในตัวของเราสองคนคือว่าเราจะ พยายามให้ลูก ป้อนในสิ่งดีๆนะคะคือว่าณชีวิตนี้วันนี้มันเป็นชีวิตของเธอ มันไม่ใช่มันผ่านมาแล้ว ต้องขอบคุณที่ว่าได้เกิดมาต้องดีใจว่าเราได้เกิดมาเป็น ฉันนี่คือตัวฉัน นี่คือฉันไม่ใช่พ่อแม่ เอออย่าไปมองว่าความผิดของพ่อแม่นะคะคือว่านี่คือการเลี้ยงลูกของพี่นีคือพี่นีจะสอนให้ลูกรักพ่อ จะคุยแต่เรื่องชั่วเรื่องไม่ดีพี่นีจะไม่เอาออกมา งัดให้ลูกฟังแล้วก็ปมด้อยของลูกพี่นีเล่าในคอนเทนต์ ทำแต่ว่าพี่นีจะไม่พูดให้ลูก เออหมดกำลังคือว่า เออเธอเจ็บเธอป่วยเธออย่างงู้นงี้นะคือว่า เราจะต้องมองลูกเราเนาะเราจะต้องมองว่าเขามีอาการอย่างไงเขาเป็นอย่างไง เราจะป้อนท่าไหนให้เขามีพลังนะคะไม่ใช่ว่าเขาป่วยเขาเจ็บเราก็บอกจะพูดว่าเธอเป็นคนป่วยนะเธอเป็นคนอย่างนี้นะ เราจะต้องมีวิธีนะคะเดี๋ยวเราจะมาคุยกันคลิปหน้าว่าวิธีการเลี้ยงลูกการสอนน่ะบางทีเด็กมันไม่เหมือนกันแต่บางครั้ง จิตแพทย์หรือใครก็จะเข้าไม่ถึง ลูกเราเท่าตัวเราเพราะว่า ทุกครั้งที่ว่าลูกไปหาจิตแพทย์อะไรอย่างเงี้ยลูกจะไม่ชอบนะคะแล้วเขาก็จะไม่ได้อะไรเลยเขาจะได้พลังจาก ตัวเรามากนะที่ว่าเราเข้าใจเขาแล้ว ทำยังไงให้ลูกร่าเริงทำไงให้ลูกสดใสทำยังไงให้บ้านมีชีวิตชีวาแล้วทำยังไงนะคือบางครั้งคนเราเดี๋ยว มือที่สามก็คือพ่อเลี้ยงหรืออะไรนะคะเราก็ อาจจะมีส่วน ที่ทำให้ลูกเราเป็นยังไงยังไงนะคะเดี๋ยวเรามาคุยกันคลิปหน้าดีกว่าเนาะเดี๋ยวพี่นีจะพูดให้ฟังแล้วก็จะพูด การที่ว่าเราเป็นพ่อแม่แม่เลี้ยงเดี่ยวนะคะแม่เลี้ยงเดี่ยวคือ เราจะทำยังไงที่จะดึงลูกของเราให้เขาเป็นผู้เป็นคนให้เข้มแข็งให้เขา ลุกขึ้นมานะคะลุกขึ้นมาเป็นตัวของเขา คือว่า จะทำยังไงเดี๋ยวพี่นีจะมาเล่าให้ฟังหรือว่าพี่นีเคยเล่าแล้วแต่อาจจะเล่าไม่ ไม่ดีนะคะเพราะว่า มันมันมั่วนะมันเป็นหลายเรื่อง พี่นีก็ภูมิใจในตัวเองในการที่ว่า เราเหนื่อยเราเศร้าเราท้อเรามอง เรารักลูกเราเราสงสารลูกเราแต่เราอย่าไปพูด ให้ลูกรู้อย่าไปพูดคำว่าสงสารอย่าไปพูด คำว่าไม่สบายอย่าไปพูดคือ เขาจะมีปมด้อยนะคะเราทำไงให้ลูกเราไม่มีปมด้อยให้เขาเป็นตัวของเขานะคะแล้วก็ นี่แหละค่ะเพราะว่าทำไมพี่นีอยากพูดคลิป ว่าพ่อแม่ทำร้ายฉันทำไงเพราะว่า มีหลายคนนะหลายคนอย่างเพื่อนฝรั่งข้างๆข้างๆบ้านนะแล้วก็เออเยอะเลยนะรอบๆเลยนะ ที่พี่นีเก็บเกี่ยวมาแล้วก็ลูกของเพื่อนๆ เออมีปัญหากันเยอะแยะนะก็เพราะว่าเหตุผลอะไรก็คือ เลยอยากจะเอามาพูดให้เพื่อนๆที่กำลังจะมีปัญหา เกี่ยวกับแม่และเราเป็นถึงจะมีเออเออ ถึงจะอยู่ในครอบครัวมีสามีมีอะไรการเลี้ยงลูกที่ว่าเด็ก กำลังหัวเลี้ยวหัวต่อเนาะเราจะทำยังไงนะให้เขา ลุกขึ้นมาเป็นตัวของเขานะคะ ก็คืออาจจะมีประโยชน์นะคะอาจจะมีประโยชน์ บางช่วงบางตอนที่ว่าการที่ว่าเราจะไปแก้ไขยังไง เพราะเหนื่อยการเลี้ยงลูกมันเหนื่อยเพราะว่าเหนื่อยนะเกิดถ้าเราไม่สมหวัง แล้วลูกเราเป็นอย่างนั้นอย่างนี้นะเราเหนื่อยเราจะแก้ปัญหายังไงก็คือเราจะเอาประสบการณ์ชีวิตมาเล่าสู่กันฟังเผื่อช่วงหนึ่งบางช่วงบางตอนอาจจะช่วยเพื่อนๆได้นะคะ สวัสดีค่ะขอบคุณมากๆนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ